ฉันอยากกินอะไรสักอย่าง โอ้เบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่แบบนี้น่าช่วยให้ฉันหายหิวได้ หวังว่าเขาจะมาส่งมันโดยเร็วที่สุด โอ้ย่าเผลอหลับไป เออแต่ไม่เป็นไร ยังไงย่าก็พร้อมรับออเดอร์เสมอ อีกแค่ไม่กี่นาทีย่าจะถึงแล้ว ดูเหมือนว่ามีคนออเดอร์มาอีกแล้ว โอ้ได้เวลาสะพายกระเป๋าเป้ส่งของแล้วไปส่งเบอร์เกอร์กันเลย ยิ่งไปกว่านั้นต้องมีสเก็ตบอร์ดด้วย วิธีนี้มันเร็วมาก เออ ดูอาหารแสนอร่อยจานนี้สิ เออ โอเค เราต้องแพ็คของกันแล้ว ดูเหมือนว่ามีคนกำลังหิว เชฟแซกกำลังเดินทางไปแล้ว อ๋อฮะโอ้ ในที่สุดออเดอร์ของฉันก็มาถึงแล้ว คุณย่าใช่เบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ใช่ไหมอ่ะ โอ้ นี่ดีกว่าเยอะเลย มันคือช็อกโกแลต โอ้ส่วนอันนี้ดีที่สุดเลย แต่ว่ามันไม่ถูก ฉันจะได้กินเบอร์เกอร์ที่สมบูรณ์แบบใน challenge ได้เวลาของ challenge ทำอาหารที่ช่องของเราแล้ว สงสัยจังเลยตอนนี้เราจะเกิดอะไรขึ้น เอาล่ะ ในรอบแรกทุกคนต้องทำเค้ก เค้กนั่นเหรอ ง่ายมาก ก่อนอื่นเราต้องเริ่มจากการเตรียมแป้งโด ขั้นตอนนี้เป็นอะไรที่ง่ายมาก เราแค่ต้องใช้แป้ง ไข่ นม และก็น้ำตาลเล็กน้อย และน้ำมะนาวคั้นสดๆ ใช่มันง่ายมาก เราแค่ต้องทำตามคุณย่าเงียบๆอ๋ออ๋อแสบตาจังเลย คุณย่าทำอะไรลงไป ดูด้วยสิคะ น้ำมะนาวกระเด็นนะ โอ้เอมม่าย่าขอโทษ ย่าไม่ทันสังเกตเลย กลับมาที่แป้งของเราต่อดีกว่า ส่วนผสมพร้อมแล้ว ตอนนี้แค่ต้องเทลงในแม่พิมพ์ ขั้นตอนนี้เธอต้องทำอย่างระมัดระวังด้วย โอ้ดูนี่สิ เอาไปใส่เตาอบกันเลยดีกว่า ฮะหลังจากเมื่อกี้ฉันไม่ต้องการใช้แป้งแล้ว ฉันอยากทำเค้กให้เคทโดยใช้ของอร่อยดีกว่า เริ่มจากด้วยหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า แต่ฉันจะไม่นวดมันด้วยมือ งานนี้ฉันต้องการความช่วยเหลือจากรถคันใหญ่ๆ รถบดนี่แหละเหมาะกับงานนี้มาก เยี่ยมเลยดูสิ และตอนนี้ก็ รถขนเยลลี่หมี เร็วเข้า เร็วเข้ามาเร็วๆได้เวลาเทลงในหม้อเพื่อทำให้มันละลาย คอยดูนะ สมบูรณ์แบบ ตอนนี้เราต้องจับหม้ออย่างระมัดระวังโดยใช้ที่จับแบบพิเศษ แล้วก็เทเยลลี่ที่ละลายแล้วลงบนเค้กหมากฝรั่งเลย ใช่แล้วดูสิ และทำแบบเดิมอีกครั้งหนึ่ง หมากฝรั่งชั้นที่สอง ลดลงมาใช่แล้ว เยี่ยมมาก ยังไม่หมดนะเยลลี่อีกชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่งของหมากฝรั่ง และก็เรียบร้อย โอ้ฉันคิดว่าคุณย่าก็ทำอะไรมาเหมือนกัน ใช่แล้วย่าทำมาเค้กสปันของย่าเองได้เวลาแบ่งออกเป็นสองชั้น เร็วเข้า แบบนี้เลย เย่และตอนนี้ก็ทาวิปครีมไว้ตรงกลาง มันต้องอร่อยมากๆแน่ โอ้ดูสิ เห็นไหมสวยงามมาก แล้วก็อีกชั้นหนึ่ง แซคทำไมเธอถึงมองแบบนั้นล่ะ เออเพราะมันน่าเบื่อมากดูเค้กของฉันสิแต่มันยังไม่เสร็จด้วยนะ ฉันตกแต่งมันด้วยหยดสีผสมอาหารเพื่อทำให้มันสดใสยิ่งขึ้น แต่ไม่ใช่หยดแบบนี้นะ ทีนี้เราต้องการอุปกรณ์พิเศษเพื่อกระจายสีให้ทั่วเค้ก ดูสิมันจะทำยังไงนะคอยดู มันจะต้องออกมาสมบูรณ์แบบ ใช่แล้วแบบนี้เลย หนูน้อยต้องพอใจแน่แน่ สวยงามตอนนี้จะเจาะรูตรงกลางเค้ก เพื่อใส่ลูกกวาดสกิทเทิลส์ลงไปเยอะๆให้ได้มากที่สุด ใครๆก็ชอบมันทั้งนั้นแหละเพราะงั้นยิ่งเยอะก็ยิ่งดี ใช่แล้วดูเหมือนว่าลูกกวาดสีแดงน้อยไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรฉันมีมากกว่านี้ ตอนนี้ก็ดูแลอิจฉานะ เพราะเค้กจริงๆควรจะหน้าตาเป็นแบบนี้แหละ อืมน่าสนใจดีงั้นย่าต้องตกแต่งเค้กด้วยแต่ขนมแบบนั้นมันซ้ำซากและก็อันตรายมาก แต่สตรอเบอรี่สิคนละเรื่องเลย ก่อนอื่นเราต้องเอาใบเขียวออก ย่าเห็นใน ติ๊กต็อก นะเขาใช้หลอดเอาออกมาได้ จากนั้นก็หั่นสตรอเบอรี่ออกเป็นสองส่วน ดูสิ ส่วนฉันมีสายรุ้งมันต้องออกมาสวยงามแบบตะลึงไปเลย โอ้ช่างเถอะส่วนย่าจะเพิ่มใบสะระแหน่และก็มะนาวฝานด้วย แบบนี้ต้องสวยกว่าแน่นอน ใช่ เออใช่ของฉันดีกว่าอยู่ดีไม่ของย่าของฉันต่างหากของย่าสิ พวกเขาเถียงกันทำไมประหลาดจริงๆฉันต้องตกแต่งเค้กเหมือนกันแต่ว่าฉันเหลือแค่หมากฝรั่งอะ แต่ว่าก็ใช้ได้ เฮ้ยทุกคนเลิกเถียงกันได้ไหม เฮ้ยให้เคสตัดสินใจดีกว่า ว้าวสวยสวยจังเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเริ่มจากอันไหนก่อนดี มันดูน่ากินมาก งั้นเริ่มจากของคุณย่าละกัน อืม เปรี้ยวจังเลย มันคืออะไรกันเนี่ยมะนาวเหรอ โอ้คุณย่าทำไมใส่มะนาวลงไปเยอะขนาดนี้ เป็นไปไม่ได้เลยจะกินมันแล้วไม่สะดุ้งอะ อันต่อไปเป็นเค้กของเชฟแซก มันไม่ใช่แค่สวยงาม แต่ยังใหญ่มากด้วย โอ้แถมมีลูกกวาดอีกเพียบข้างในเลย เจ๋ง อืม โอ้ รสชาติมันก็ดีเกินบรรยาย ว้าว ดูสิ เค้กสีชมพูนี่คืออะไรกัน ดูดิ เหมือนเค้กสำหรับตุ๊กตาบาร์บี้เลย อ๋อ เอมม่าเธอทำเค้กจากหมากฝรั่งจริงๆงั้นเหรอ โอ้ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย โห ยืดมาก ฮะ สนุกจัง อืม แล้วก็อร่อยมากด้วย ฉันไม่เคยคิดว่าเค้กหมากฝรั่งจะอร่อยขนาดนี้ และรู้อะไรมะ ยังมีข้อดีเกี่ยวกับเค้กก้อนนี้อีกนะ มันทั้งยืดและก็ทั้งหวานมาก โอ้ ฉันชอบจังเลย แล้วก็เราสามารถเป่าลูกโป่งเจ๋งๆได้ด้วย โอ้ มันไม่ใช่แค่อร่อยเท่านั้น แต่ยังสนุกอีกด้วย เอมม่าในรอบนี้เค้กของเธอชนะ โอ้เย่ไม่แปลกใจเลย เพราะฉันตั้งใจสุดๆ ในรอบที่สองเราจะได้ทำอะไรกันนะ ในรอบที่สองทุกคนจะได้ทำไข่ดาว วันนี้ฉันยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย เพราะงั้นฉันอยากกินมากๆ ไข่ดาวเหรอ เดี๋ยวจัดให้ ก่อนอื่นเราต้องแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกันอย่างมืออาชีพ เราสามารถทำได้การโยนและมีดหนึ่งเล่ม เย้ มันจะขนาดไหน ถ้าคิดว่ายากนักหรือไง เออ ไม่อะ ดูเหมือนว่ามันจะยากจริงๆ แล้วฉันจะทำยังไงดีนั่นมันไข่ใบสุดท้ายแล้วด้วย โอ้ ฉันมีเข็มฉีดยา ด้วยอุปกรณ์นี้เราสามารถแยกไข่ดาวออกจากไข่ขาวได้ และก็บีบลงในกระทะร้อนๆได้เลย มันง่ายมาก และเพื่อให้ไข่ดาวของฉันออกมาไม่ธรรมดา ฉันทำไข่ดาวไม่ใช่แค่อันเดียว แต่เป็นไข่ดาวจิ๋วๆหลายๆอัน เออ ฉันยังมีงานยากๆกว่านี้เหลืออยู่ เราต้องผสมสีไข่ขาวเพื่อทำให้มันสดใสยิ่งขึ้น และด้วยเข็มฉีดยา เราสามารถทำไข่ดาวสายรุ้งได้ โอ้ ดูสีนี่สิ สวยงามมากเลย และไข่แดงจะทำหน้าที่เป็นดวงอาทิตย์ มันเจ๋งใช่ไหมะ ทำไมต้องลำบากขนาดนั้น เราสามารถทำไข่ดาวน่ารักน่ารักด้วยแม่พิมพ์หน้าแมวน้อยได้นะ โอ้ ไข่แดงมันคล้ายกับตาโตๆมากเลย ดูสิว่ามันเจ๋งแค่ไหน คุณย่าทำอะไรลงไปเนี่ย โอ้ไม่นะเพราะย่าดวงอาทิตย์ของฉันเลยแตกกระจายอะเออย่าไม่ได้ตั้งใจนะเออแต่แมวของย่าน่ารักมาก ย่าทำแบบนั้นไม่ได้นะไม่ยุติธรรม และทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของฉัน ฉันคิดว่าจะเริ่มจากไข่เล็กๆของเอมม่า อืม มันอร่อยมาก แต่ว่ามันเล็กเกินไปอะ แต่ว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจมากเลย ใช่ อ๋อ เชฟแซคทำอะไรมา โอ้ยเลอะเทอะชะมัดเลย ไข่แดงเละตุ้มเป๊ะไม่ลองดีกว่า มันเละมาก แต่ว่าฉันจะกินลูกแมวสุดน่ารักของคุณย่า มันดูไม่ธรรมดาเลย อืม แถมยังอร่อยอีกด้วย คุณย่ายินดีด้วยค่ะย่าชนะแล้ว ขอบใจจ้าย่ารู้ว่าหลานต้องการอะไร อยากรู้จังเลยว่ารอบที่สามเราต้องทำอะไรอะ ฉันอยากกินชูโรส ทุกคนรู้ไหมมันคืออะไร แน่นอน ฉันทำมันได้ง่ายๆ ขั้นตอนแรกก็ไม่มีอะไรมาก เราต้องการแป้ง น้ำตาล เกลือหยิบมือหนึ่ง และน้ำเข้าด้วยกัน และเพื่อทำให้แป้งไม่เป็นก้อน เราต้องใช้เครื่องผสมช่วย ฉันทำอาหารโดยใช้สีผสมอาหารตลอดเลย ทำไมครั้งนี้ไม่ใช้มันล่ะ มันออกมาเป็นแป้งสีชมพู สีฟ้า ด้วยการใช้ถุงขนม ฉันสามารถบีบชูโรสที่มีขนาดเหมาะสมได้ ใส่ลงไปในน้ำมันเดือดๆโดยตรง ฟังดูเหมือนจะง่ายเลย เราแค่ต้องทำตามมืออาชีพนะ ใช้ได้ โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่าถุงนี้ไม่เหมาะกับงานนี้เลย ส่วนผสมก็หกหมดด้วย เลอะเทอะจริงๆ แต่ไม่เป็นไร ฉันมีไอเดียแล้ว ชูโรสสามารถทำจากมัชเมลโล่ได้เหมือนกันมะ ฮะ แล้วมันยังอร่อยอยู่แล้วด้วย หลังจากที่เอาไปทอดมันยิ่งอร่อยมากขึ้นหรือเปล่า ย่าไม่รู้ว่าชูโรสคืออะไร แต่ย่าเรียนรู้ได้ไวมาก ที่จะทำแป้งโดในขวด และมันยังสะดวกมากๆด้วย และตอนนี้เราแค่ต้องเขย่าขวดหลายๆทีเพื่อให้ส่วนผสมกลายเป็นเนื้อเดียวกัน โอ้ย่าเขย่ามากเกินไปแล้ว โอ้คุณย่าใจเย็นๆ ย่าสั่นแรงไปแล้ว เอ้อย่าไม่เป็นไรแล้วขอบคุณจ้ะทุกคน เอาล่ะ ถึงเวลาบีบชูโรสที่สมบูรณ์แบบออกมาแล้ว ย่าจะทำมันให้สุกในเตาอบ โอ้ดูสิ ไปกันเลย โอ้ไอศครีมสักก้อนก็ไม่เสียหาย มันจะช่วยให้ทุกอย่างอร่อยยิ่งขึ้น และส่วนสุดท้ายคือ sprinkle สีสันสดใส มันทั้งอร่อยและสวยงามมาก เฮ้อ perfect คุณย่านี่มันคืออะไร ฮะ จะอะไรล่ะก็ชูโรสไง ดูสิชูโรสของย่ามันออกมาเนื้อแน่นแค่ไหน แต่ว่ายังต้องราดด้วยน้ำผึ้งด้วยนะ และทุกอย่างก็จะพร้อมแล้ว คุณย่านี่ไม่ใช่ชูโรสนะ มันก็แค่คุกกี้ธรรมดา ฉันสงสัยจังว่าชูโรสจากมัชเมลโล่จะมีรสชาติเป็นเออไม่อะช่างเถอะ น่าจะใช้ได้มั้งทำอะไรไม่ได้แล้ว เออ ไม่มีใครเข้าใจรสชาติที่แท้จริงของชูโรสเลย บางทีนี่อาจจะดีที่สุดก็ได้เคทได้เวลาลองแล้ว ฉันแทบรอไม่ไหวแล้วจะได้ลองของแต่ละคนงั้นเริ่มจากของเอมม่า อ๋อ นี่มันคืออะไรเนี่ยมัชเมลโล่แข็งๆเหรอ โอเคคุณย่าทำได้ดีมาก มันออกมาอร่อยจริงๆ แต่ว่ามันคือคุกกี้ไม่ใช่ชูโรสอะเอาล่ะเชฟแซกตั้งใจมากๆ จานของเขามันคล้ายกับชูโรสมากที่สุดเลย อืม กลิ่นหอมน่ากิน แล้วมันก็อร่อยมากๆด้วย ฉันไม่เคยลองชูโรสแบบนี้มาก่อนยินดีด้วยค่ะเชฟชนะแล้ว โอ้ใช่ ฉันบอกแล้ว มีแค่ฉันเท่านั้นที่รู้ว่าชูโรสที่แท้จริงเป็นยังไง Subscribe ช่องของเราเธอจะได้ไม่พลาด challenge ที่อร่อยและดีต่อสุขภาพแบบนี้อย่างแน่นอน และถ้าอยากลองของอร่อยอันไหนจากวิดีโอวันนี้บ้าง อย่าลืมบอกพวกเราได้ในคอมเมนต์นะ แล้วเจอกัน